สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว pokesaga ทุกคนนะครับ วันนี้เอง Level5 ก็มีเทคนิคดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งไอของชิ้นเนี่ยที่เราจะมาแชร์กันก็จะเป็นเจ้าตัวของที่เอาไว้อัพตราเลยนะกันนะ เป็นของที่เอามาอัพ skill passive ของตรานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย นี่ ไอผลึกพลังงานเนาะ ว่าเราสามารถหาผลึกพลังงานนี้ได้จากไหนได้เยอะๆบ้างนะครับ คิดว่าหลายๆคนที่เริ่มเล่นหรือว่าเล่นไปได้ช่วงละ อาจจะแบบยังไม่ได้ end game เนาะก็ end game ก็อาจจะ ตันกันแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะหาได้จากไหนบ้าง จะหาได้เยอะๆในแต่ละวันนะครับ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีเทคนิคดีๆมาแชร์กันให้ตรงนี้เนาะ สิ่งที่เราต้องมีก่อนเนี่ยเป็นอันดับแรกก็คือ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมกิลด์หรือเป็น ID รองที่เราเล่นด้วยกันและสามารถเล่นพร้อมกันได้ทั้ง 2 จอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่อยู่ในกิลด์อาจจะนัดเพื่อนที่อยู่ในกิลด์มาช่วยตีด้วยกัน หรือว่า เรา มี ID 2 ID ที่สามารถเปิดเล่นพร้อมกันได้ ซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เราจะให้ คนที่ จะตีแล้วก็จะเปิดบอสเนี่ย ทำการเข้าไปรอก่อน สมมุติว่าเข้าไปรอในหน้ารังล่าสัตว์ใช่ไหม คนที่จะรอตีเนี่ยเข้ามารอรังล่าสัตว์นะครับ คือเราอาจจะต้องสลับกันเปิดเนาะ ถ้าเปิดกับเพื่อนก็สลับกันเปิด แต่ถ้าเปิด2จอคนเดียวคุณก็ให้ตัวที่รอตีเนี่ยก็มารอที่นี่ แล้วก็ให้อีกตัวเนี่ยเปิด อาจจะใช้วิธีเปิดโดยการ ไปกวาดด่านอะไรก็ได้แล้วมันก็เจอใช่ไหม กวาดด่านอะไรก็ได้แล้วมันก็เจอสมมุติว่าบังเอิญเจอบอสแล้ว สมมุติว่าบังเอิญเจอบอสแล้วผมจะเอาตัว ID ผมเนี่ยไปรอตีเนาะ เอาไปรอตีแล้วกัน ผมก็จะรอเอาไว้ที่ตรงหน้ารังล่าสัตว์ก่อน แล้วก็ให้จอที่จะเปิดบอสนะครับ ให้จอที่จะเปิดบอสเนี่ย เปิดบอสรอเอาไว้แต่ยังไม่ได้ตีนะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็ให้เราใช้ไอตัวที่เปิดบอสเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ID ของเราหรือ ID ของเพื่อนเราเนาะ ถ้าสมมุติเราเป็นคนรอตีเราก็รอตีนะครับ ส่วนคนที่เปิดบอสเนี่ยเข้ามาปรับแก้ไขทีม เราจะไม่ใช้ทีมหลักในการตี เพราะถ้าใช้ทีมหลักในการตีเนี่ยบอสจะตายแน่ๆ เราจะให้คนที่เปิดเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ตัวที่อ่อนแอที่สุดที่เรามีใน ID นะครับ เซตไว้แค่ตัวเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็ให้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเปิดบอสนะครับ เปิดบอสยังไงบอสก็ไม่ตาย เปิดบอสมาตียังไงบอสก็จะไม่ตายนะครับ ก็จะให้เพื่อนเราอีกคนนึงเนี่ยที่รออยู่ก็เป็นคนตีปิดฉากให้ อันนี้เป็น ID ที่เปิดเสร็จปุ๊บบอสไม่ตาย อ่ะอีกคนก็จะรอตี อ่ะทีนี้ตัดภาพมาที่หน้าจอหลักนะครับ หน้าจอที่กำลังรอตีอยู่ก็ใช้ทีมเต็มเลยทีมหลักทีมเต็มไปเลยนะครับก็ทำการตีไปให้ตายสำหรับคนที่ ได้มาตีตรงนี้ช่วยเพื่อนเนี่ยก็จะได้เจ้าตัวผลึกเนี่ยคูณ2เลยด้วยสำหรับคนที่ปิดบอสนะ สำหรับคนที่ปิดบอสหรือ last boss เนี่ยจะได้ผลึกตรงนี้เนี่ยคูณ2ซึ่งมันทำให้เราได้เยอะมากๆใครที่มีเพื่อนที่ดองบัตรเปิดบอสไว้หลายๆใบหรือว่าในแต่ละวันคุณอาจจะลองมากวาดพลังงานพร้อมกันแล้วใครที่เจอก็สลับกันตีกันไปก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มีคนอื่นในกิลด์มาแย่งหรือคนที่อยู่ในรายชื่อเพื่อนของคุณมาแย่งก็นัดกันให้ดีๆแล้วกันก่อนที่จะตี ตัวนี้จะเป็น ID ที่ไม่ได้เปิดนะเป็น ID ที่รอตีหากเราลาดบอสได้เราจะได้รางวัลคูณ2เราก็จะได้ของเพิ่มขึ้นจากปกติได้5เศษ อันนี้ก็ได้จะเป็น10เศษเลย ส่วนคนที่เปิดบอสก็ยังได้เหมือนเดิม คนที่เปิดบอสเนี่ยก็ยังได้ของเหมือนเดิมนะครับก็คือจะได้เศษ5เศษแล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นการสุ่มตราเนาะ ก็จะเป็นการสุ่มตรานะครับแต่สำหรับใครที่ไปช่วยเหลือเพื่อนอย่างเดียวแล้วตีบอสไม่ตายเนี่ยก็จะได้แค่เศษแค่5อันอันแรกจะไม่ได้คูณ2นะคูณ2จะได้เฉพาะคนที่ปิดบอสอย่างเดียวสำหรับตรงนี้นะครับ หวังว่าวิธีนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้เพื่อนหาผลึกเจ้าตัวนั้นเอาไปอัพตรากันได้เยอะขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นทางเลือกในการใช้ตราที่หลากหลายมากขึ้นนอกจากนี้เองเนี่ยตราฮิลเองก็ควรจะอัพไว้เยอะๆด้วยเพราะว่ามันเอาไว้ใช้ผ่านด่านบางด่านได้เอาไว้ใช้เล่นบางสถานการณ์ได้นะครับส่วนตราอื่นๆก็เลือกใช้ตามทีมที่เราเล่นได้เลยนะสำหรับตรงนี้ ยังไงวันนี้level5ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะทำอะไรอีกไว้รอชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ